สวัสดีครับเรื่องหลอดไฟทดสอบไฟช็อตนะครับตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่สามแล้วนะครับใต้วิดีโอที่ท่านกําลังชมอยู่นะครับคลิกเข้าไปครับคลิกหมวดซ่อมครับจากนั้นก็คลิกแท็บตรงนี้ครับลากลงมาครับหมวดทีวีตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือหลอดไฟทดสอบไฟช็อตนะครับตอนหนึ่งก็และตอนสองนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลอดไฟทดสอบไฟช็อตตอนสามแล้วนะครับเราก็จะคลิดไปดูตอนหนึ่งและตอนสองก่อนครับอันนี้ตอนหนึ่งนะครับแล้วก็มีตอนสอง ส่วนตอสานี้จะเป็นการสังเกตหลอดไฟทดสอบนะครับน,นี่ก็จะเป็นวงจรนะครับอันนี้มันเป็นผมใช้กับทีวีนะครับใช้หลอดตะเกียบประมาณสิบวัต์นะครับยิ่งวัตต่ำนะครับยิ่งโอห์มสูงนะครับเมื่อใช้วัตต์ต่ำมันจะจ่ายกระแสไม่พอทีวีนี้เป็นทีวีที่ดีครับเป็นทีวีที่ไม่เสียนะครับการใช้กับทีวีต้องถอดดีเก้าออกก่อนนะครับ เพราะมันจะล้างสนามแม่เหล็กในช่วงแรกนะครับต้องอุ่นเครื่องมันก่อนจึงจะใช้ได้ครับสําหรับทีวีแต่ทีวีแบบจอตู้แต่ถ้าเป็นเครื่องใช้แบบอื่นก็เสียบได้เลยครับทดสอบได้เลยครับนังเกตว่าหลอดสเกบจะกระพริบตลอดเวลาเนื่องจากมันมีโอห์มที่สูงครับเมื่อมันมีโอห์มที่สูงกระแสก็จ่ายได้น้อยไม่พอครับเมื่อกระแสจ่ายน้อยไม่พอมันก็จะเกิดการกระพริบนะครับถ้ากระพริบอย่างนี้ก็สแสดงว่าทีวีที่เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เรามาใช้นะครับ ไม่มีการช็อตนะครับแสดงว่าเครื่องตัวนี้ทํางานแล้วแต่เพียงแต่ว่าหลอดไฟจ่ายกระแสให้ไม่พอเนื่องจากมันมีวัตต์ที่ต่ําเกินไปและทีวีก็กินวัตต์ที่สูงมากดังนั้นก็เลยเกิดอาการกระพริบอย่างนี้นะครับตอนนี้ก็จะมาสังเกตหลอดไฟถ้าหลอดไฟกระพริบอย่างนี้แสดงว่าเครื่องทางานแล้วเครื่องมันปกติครับไม่มีการช็อตแต่ถ้าช็อตมันจะสว่างจ้าไปเลยครับและนิ่งไม่กระพริบแต่ถ้าหากว่าเราใช้วัตต์สูงๆเช่นหลอดไส้ใช้ร้อยวัตต์หรือสองร้อยวัตต์หรือหกสิบวัตต์ หรือสองร้อยวัตต์หกสิบวัตต์ขึ้นไปนะครับมันจะไม่กระพริบนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นกินกระแสเยอะหรือเปล่าถ้ากินไม่เยอะมันก็จะไม่กระพริบนะครับถ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เรามาเสียบนะครับมันกินกระแสไม่มากมันก็จะไม่กระพริบนั่นเองครับแล้วเราใช้หลอดไส้ที่มันมีขนาดหกสิบวัตต์ขึ้นไปนะครับหรือเราใช้สองร้อยวัตต์สองตัวขนานกาันหรือจะอย่างไรก็แล้วแต่แล้วแต่เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับถ้ากระพริบอย่างนี้แสดงว่าเครื่องทํางานเครื่องใช้ไฟฟ้าเราไม่ช็อตแต่ถ ลีติดลีคือติดไม่เต็มที่ติดแค่ลีลีถ้าติดแค่ลีลีก็แสดงว่าเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นๆไม่มีตัวช็อตหรือไม่ติดเลยก็จะถือว่าไม่ช็อตนะครับแต่ถ้าติดสว่างจ้าเลยสว่างจ้าค้างเลยก็แสดงว่าช็อตแล้วถ้าหากว่าไฟเนี่ยติดลีลีก็แสดงว่าไม่มีตัวช็อตนะครับถ้าจะมีตัวช็อตได้ก็ต่อเมื่อมันสว่างจ้าและนิ่งนะครับก็จะช็อตถือว่ามีอุปกรณ์ช็อตอยู่ในเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นๆ ถ้าเราไม่ผ่านหลอดไฟตัวนี้ก็จะทําให้ฟิลมันขาดอีกนั่นเองครับอันนี้ก็คือวงจรของหลอดไฟทดสอบไฟชอ็อตก็ไม่มีอะไรมากครับไฟผ่านหลอดนะครับแล้วมาเข้าเจ้ารับนะครับอีกขั้วนะครับก็เข้าที่เจ้ารับในกรณีที่ใช้ทีวีในการทดสอบเราจะต้องเอาทีวีในกรณีที่ดีแล้วทีวีเนี่ยเทเลแนด,ดีอยู่แล้วเราอยากจะดูหลอดไฟนะครับอยากจะดูแสงอยากจะดูอะไรเพื่อศึกษาเราก็เอา ทีวีนะครับไปเสียบกับเจ้ารับอื่นๆก่อนนะครับเจ้ารับรับปกติภายในบ้านเพื่อให้ผ้ามันออกก่อนเมื่อภาพออกเสร็จเรียบร้อยเราก็จึงย้ายมาเสียบที่หลอดทดสอบไฟช็อตนะครับเนื่องจากการเปิดเครื่องครั้งแรกในขณะเครื่องเย็นจะมีการล้างสนามแม่เหล็กจังหวะนั้นจะเป็นจังหวะที่เครื่องจะช็อตกันนะครับมันจะมีการช็อตกันเพื่อล้างสนามแม่เหล็กประมาณสามวินาทีนะครับเพื่อล้างสนามแม่เหล็กอถ้าไม่อย่างนั้นผ้ามันจะเลอะเลอะที่หน้าจอ เมื่อล้างสนามไม่เล็กเสร็จเรียบร้อยแล้วเครื่องมันจริงจะทางานนะครับถ้าเรามาเสียบเลยมันจะสว่างจ้าเลยนะครับทําให้หลงไปว่าทีวีนั้นช็อตนะครับทั้งทั้งทีวีก็ดีดังนั้นเอาไปเสียบกับเต้ารับอื่นก่อนให้ภาพออกเมื่อภาพออกแล้วก็แสดงว่าเขาล้างสนามไม่เล็กเสร็จเรียบร้อยจากนั้นเราก็เอามาเสียบที่หลอดทดสอบไปช็อตเพื่อด,ดูแสงการใช้หลอดไส้หรือหลอดตะเกียบก็ได้นะครับเราก็สามารถมาตรวจสอบได้ในเรื่องของการดูไฟช็อตว่ามีอุปกรณ์ช็อตในตัวมันหรือไม่ หลังจากเสียไปแล้วถ้าเกิดว่าหลอดเนี่ยวัดต่ำนะครับมันก็จะเกิดการกระพริบแต่ถ้าเราใช้วัดที่สูงมากๆนะครับมันก็จะหลอดเนี่ยจะจ่ายกระแสให้ทีวีได้เพียงพอเมื่อจ่ายกระแสให้ทีวีเพียงพอทีวีก็จะติดนะครับแล้วก็หลอดไฟก็จะหลี่นะครับตรงนี้ส้หลอดจะติดเหมือนกันแต่ติดหลี่แต่ในกรณีที่ส้หลอดเนี่ยเราใช้วัดต่ำๆความต้านทานของคนรวดในนี้จะสูงทำให้การจ่ายกระแสของมันได้น้อยลงเมื่อทีวีกินกระแสมาก มันก็เกิดการกระพริบของหลอดไฟขึ้นการกระพริบเกิดได้อย่างไรเป็นการกระพริบเพื่ออะไรเพื่อว่ามันเป็นยานแย่งไฟกันลางทีวีกับหลอดใส้หรือหลอดตะเกียบมันจะทําการแย่งไฟกันแล้วก็จะทําการติดดับติดดับติดดับหลอดนี้จะติดดับตลอดเวลาเป็นจังหวะแต่อที่มันติดดับเพราะว่ามันเกิดการแย่งไฟกันการแย่งไฟเกิดขึ้นได้อย่างไรจังหวะแรกนะครับเมื่อเสียไฟเข้ามา ตร,ตรงนี้กับตรงนี้นะครับมันจะไฟจะวิ่งผ่านตรงนี้มานะครับมาเข้าตรงนี้เราผ่านเข้ามาที่ทีวีแล้วทีวีก็ผ่านทีวีก็มาแล้วออกมาที่ตรงนี้มาเข้าตรงนี้ครบไฟเอทีอีเฟนึงจะไม่ครบวงจรทีวีก็จะทํางานเมื่อทีวีทํางานมันก็จะทําการดึงไฟตรงนี้ให้ตกลงนะครับในกรณีที่จ่ายไฟไพอนะครับตรงนี้ก็จะเห็นเป็นไฟติดลีลีนะครับไม่สว่างมากและทีวีก็สามารถทํางานได้ แต่ใน,นกรณีที่ตรงนี้วัดต่ํามันก็จ่ายกระแสดได้น้อยดังนั้นทีวีมันก็จะไม่ติดนะครับพอทีวีเริ่มทํางานไฟตรงนี้นะครับจาก220นะครับตกเหลือศูนย์เลยทีนี้พอตกเหลือศูนย์ปไงครับหลอดไฟก็จะสว่างจ้าทางนี้220ทางนี้ศูนย์โวลต์ก็จะสว่างเลยประมาณศูนย์โวลต์ก็จะสว่างจ้าเลยพอสว่างจ้าตรงนี้ประมาณศูนย์โวลต์ทีวีก็เป็นไงครับก็หยุดทํางานเมื่อทีวีหยุดทํางานตรงนี้ก็จะเป็นไงครับ สองรอยี่สิบผ่านออกมาก็จะเป็นสองรอยี่สิบเมื่อมันอยุดทํางานตรงนี้ก็จะกลายเป็นสองรอยี่สิบเลยครับหลอดก็จะไม่ติดเมื่อหลอดไม่ติดปั๊บตรงนี้มีสองรอยี่สิบทีวีเจอไฟสองร้อยี่สิบก็ไปก็จะเ,เริ่มทาง,งานใหม่พอเริ่มทาง,งานใหม่ปุ๊บมันก็จะดึงไฟตรงนี้ตกลงแต่เนื่องจากตรงนี้ความต้นานทานสูงใจกระแสไม่พอมันก็จะตกลงเหลือศูนย์นะครับพอตกลงเหลือประมาณศูนย์เกิดแรงดันตกค่อมตรงนี้นะครับสองรอยี่สิบโวลต์หรือประมาณสองรอยี่สิบโวลต์ไฟก็จะหลอดตรงนี้ก็จะสว่างจ้าอีกครั้งงนึ นะครับมันก็จะทําการติดดับติดดับติดดับตลอดเวลานั่นเองครับแต่ถ้าในกรณีที่เราใช้หลอดที่มีวัดสูงสูงหรือเอาวัดหลอดไฟมาต่อขนานกันหลายๆด,ดวงมันก็จะทําให้ทีวีพอนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าใช้ประมาณร้อยหกสิบวัตขึ้นไปก็สามารถทําให้ทีวีติดได้แต่ในกรณีที่เป็นเครื่องใหญ่หๆก็จะเกิดอาการติดดับได้เช่นกันถ้าเราใช้หลอดหลายๆหล,ยลอดมาขนานกันก็จะทําให้มันติดได้ในกรณีที่ใช้ทีวีเครื่องใหญ่ๆ ติดได้นะครับไม่กระพริบแล้วสามารถดูทีวีได้แต่ตรงนี้ไฟจากสองอยิบอาจจะเหลือประมาณร้อยสิบนะครับก็สามารถทําให้ทีวีติดได้แล้วและหลอดไฟตรงนี้จะติดสว่างความสว่างจะลดลงมาเกึ่งหนึ่งก็คือไม่สว่างมากนั่นเองครับถ้าลีก็แสดงว่าไม่ชอม็อตจะง่ายๆก็คือว่าถ้าหลอดไฟเนี่ยสว่างเต็มที่ของมันก็แสดงว่าเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นช็อตมีตัวช็อตอยู่แต่ถ้าหากว่าเป็นแสงอย่างอื่นก็แสดงว่าไม่ช็อตนั่นก็คือถ้าไม่ติด หรือติดเทียงรีลีหรือติดกระพริบไอ้พวกนั้นก็แสดงว่าไม่ช็อตนะครับก็สามารถเข้าไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปอ่านได้ที่ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หลอดไฟทดสอบไฟช็อตตอน3ดูหลอดไฟทดสอบไฟช็อตตอน3นะครับสังเกตหลอดไฟกระพริบเรียกว่าสังเกตทั้งหมดครับทั้งหลอดไฟกระพริบไม่กระพริบก็จะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยก็จะมีเทคนิคหลอดทดสอบไฟช็อตแบบที่1หลอดติดสว่างจ้าตลอดเวลาถ้าอย่างเงี้ยช็อตที่2หลอดติด หรือไม่ติดก็แสดงว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าดีไม่มีการชอ็อตหรือไม่เสียในลักษณะช็อตแต่อาจจะเสียในในลักษณะขาดแล้วแบบที่สามก็คือหลอดไฟติดกระพริบ IP, เป็นจังหวะถ้าอย่างนี้ก็จะแสดงว่าเครื่องทางานแล้วแต่จ่ายไม่พอเกิดการแย่งไฟขึ้นอย่างที่บอกมันจะเป็นลักษณะนี้ครับติดกระพริบ IP, ลักษณะนี้ถ้าเจอการนี้ก็แสดงว่าเครื่องเกิดการแย่งไฟกับหลอดไม่มีการชอดด็อตใดๆครับ nica <experiences>